ตามมาต่อครับในยกที่สามครับคู่เปิดหัวศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสอสละชีพครับ แดงลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีครับน้ำเงินเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับตามเกมยกที่สามกันต่อครับ
ราคาต้นยกสามครับอยู่น้ำเงิน สิบเอ็ดแปด ครับถอยหลังดักสาดแข้งครับจริงๆราคาตอนแรกก็อยู่น้ำเงินนะครับเป็นเรทประมาณสักเสมอเงินครับแต่ตอนนี้ดูแล้วว่าความใหญ่จะได้ราคานำไปก่อนที่ สิบเอ็ดแปด ครับในยกที่สามลูกนิมิตเองก็พยายามเดินเข้าหาเปิดเกมก่อนก็ผิดคาดพอสมควรนะเด่นพยัคฆ์ที่ใหญ่กว่าเนี่ยอาจจะเก็บแรงเอาไว้นะครับดูเหมือนว่าไม่อยากจะเบียดสู้แรงกับลูกนิมิตเท่าไหร่ใช้เกมถอยนะครับไม่เดินบทรุ่นพี่ที่มีอายุมากกว่าหลายปีเลยนะเพราะว่าลูกนิมิตเนี่ยสามสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับก็แกถอยครับแกเลือกที่จะเล่นเกมรับครับราคาอยู่เงิน สิบเอ็ดแปด ครับ
อย่าให้ใครมาดูถูกมวยห้ายกครับ มีรุกมีรับมีบังมีโต้ครับคุณเชษฐ์ เอาละครับเริ่มขยับเดิน ตรงตรงด้วยขวาครับ รับด้วยซ้าย แลกกันครับเอาละครับลูกนิมิตขยับเดินเบียด ขวายาวๆครับทีขวานำอีก ความเก๋าครับเกมยาวๆแล้วแข้งขวาโอ้ย แม่ลูกนี้ครับแข้งซ้ายเด่นพยัคฆ์ออกทีหลังก็หนักแน่นเหลือเกินครับ
ดูจังหวะของเด่นพยัคฆ์นะครับนี่ครับโต้ไปนี่นะครับ ฝีมือครับมีจังหวะซ้ายจิ้มไปกับไปที เอาลูกนิมิต ดูครับแข้งขวาเนี่ยนะครับแข้งขวานะครับมา ลูกนิมิตตอนนี้เกมนี่เริ่มระยะประชิดครับเริ่มสนุกแล้วแข้งนี้เริ่มที่จะมาครับแข้งขวาอีกทีนึงสาดเข้าไป
เปิดหัวดีครับวันนี้สอสมหมายคุณพนักใหม่ไม่มีลูกนิมิตไม่ใช่ของจริงครับลพบุรีต้องมีลูกนิมิตที่คลองสี่หรือว่าตุ้มบางกะดีที่ซ้ายเด่นพยัคฆ์ มาเรื่อยๆเหมือนกันครับ หลานไปลูกมา หลานมาลูกคืนครับเอาละครับ ได้เชียร์ครับแบบนี้ได้ยินได้ลุ้น กระหึ่มแล้วครับคุณเชษฐ์ เสียงเชียร์ครับนี่ครับแม่ต้องถือว่ามวยเจ้าถิ่นนะครับลูกนิมิต จากหนองม่วงลพบุรี ต้องมีเขาเลยครับวันนี้ไม่มีไม่ได้ครับเปิดรายการนะครับ นายกโต้งครับเจริญสารชีพบอกต้องมีครับต้องมีลูกนิมิตเดินแข้งขวาไปทีนึงเอาละครับ เร่งเกมครับลูกนิมิต
ดูครับทางใครทางมันตอนนี้ครับทางของเด่นพยัคฆ์ยกที่สามนี่ยังเป็นยกที่เก่งอยู่นะครับโอ้โห โอ้โหทีแบบนี้ครับ ทีแบบนี้แข็งหนักแข็งแรงครับลูกนิมิตกดในได้ การเซฟไปก่อนแยกมา
นี่ครับดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศครับคลื่นมหาชนจริงๆครับเนืองแน่นจริงๆแม่คู่แรกก็จวดแล้วครับ ภาษาอีสานจวดจวดครับภาษาลพบุรีภาษาภาคกลางไม่รู้ว่าอย่างไร สุดยอดพักสักครู่ครับ
หมดยกที่สาม
ตอนนี้
ตามมาต่อครับในยกที่สี่ครับคู่เปิดหัวศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสอสละชีพครับ แดงลูกนิมิตสิงห์ของสี่ครับหรือว่าหนุ่มบางกะดีครับน้ำเงินเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับติดตามเกมยกที่สี่กันต่อครับ
แม่ซ้ายที่สามมือเกือบโดนกรรมการ
ก็จากการที่เดินไปเมื่อกี้นะครับยกนี้มาลูกนิมิตต่อไปแล้วครับต่อ สี่หนึ่ง เลยครับต่อ สี่หนึ่ง ครับแต่ว่าราคาเป็นแค่เรื่องสมมุติเท่านั้นครับเขาต่อล่วงหน้านะนะครับราคาต่อแพงออกไปเรื่อยๆพอสมควรครับแต่ว่าตอนนี้ราคาจริงๆอยู่ที่ลูกนิมิต สี่หนึ่ง ครับโดยการที่เดินบุกก่อนครับดูครับแฟนมวยดูไปด้วยกันนะครับดูใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยครับ
เต็มที่ ให้ให้รู้จักไปเลยครับคุณพิเชษ
มาแล้วครับ
แต่ให้รู้จักใครรู้จักนี่ไม่รู้จักได้ไงครับลูกนิมิตเอาเดี๋ยวยักษ์ วางด้านหน้าไว้ลูกนิมิตตีละข้าง วางดันแทงอ้าวซ้ายได้มาทีหนึ่ง
มาแข้งประสานแข้งเลยทีเดียวติดตามชมครับแข้งซ้ายครับเด่นพยัคฆ์เอาละครับเริ่มที่จะจับจังหวะได้แล้วเอาเด็กหนุ่มใจไม่กลัวไม่กลัวอย่างเดียวอย่าหวั่นศักดิ์ศรีรุ่นนะบุกเข้าไปครับตอนนี้เด่นพยัคฆ์ตั้งกำแพงหน้าไว้ พยายามจะโต้ซ้ายหนักๆนะครับแม่ทีมงานตอนนี้พยายามที่จะลุ้นนะครับเร่งกระตุ้นนะครับแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่งมวยไทยห้ายกครับ แข้งต่อแข้งวัดกันเป็นคะแนนกันได้นะครับยกที่สี่แข้งซ้าย
อาวุธได้อาการไม่เสียครับเปิดเกมขยันทำเกมให้คู่ต่อสู้บอบช้ำมากที่สุดแต่ละยก ท่านก็ได้รับคะแนนไป ไปหน้าเขย่าเขย่าอ่ะตีไม่ชัดกรรมการบอกปล่อยมือดีกว่าปล่อยมือดีกว่า แยกมาแยกมาคุณเชษ
ออกมาเริ่มกันใหม่ เขย่าเขย่าแล้วออกถีบด้วยซ้าย ซ้ายสวยครับอ้าวลูกนิมิตไม่สนเดินชนเบียดในแทงเข่าขวาครับ โดนซ้าย เด่นพยัคฆ์รอโต้ซ้ายอ่ะสลัดไม่โดนลูกนิมิตขวาโอ้โหนี่ครับแม่จังหวะในวางขวาแม่นครับลูกนิมิต
มา
เตะยับเลยทีเดียวว่าเราอีกทีนึงครับแม่มวยแรกครับคนละพันนะครับแถวนี้นะครับสองการ เรียกว่าสู้สุดฤทธิ์เลยทีเดียวลูกนิมิตขวายับไปเต็มๆครับ เอาร่วมลุ้นกันต่อในช่วงท้ายเกม
อ่ะแลกลูกได้เปรียบครับคู่แรกเปิดหัวดี มีชัยไปกว่าครึ่งครับ ลพบุรีกรุงเทพแค่ปากซอยมา ตีเด็กพยัคฆ์ลูกนิมิตคนละที โอ้โหบรรยากาศคืนเคงครับ นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับมวยไทยห้ายก ยกสุดท้ายอย่าเต้นนะลูกขอร้องเสียบเข้าไป เต้นเพื่อชัยชนะเสียบให้รู้จักมา โอ้โห สุดๆคุณวิเทศสุดๆ
ต้องบอกว่าสุดๆไปเลยครับ คู่แรกเปิดรายการวันนี้ พันธมิตรเวทีประจันสัญจรครับ สายตัวกลาง
หมดยกที่สี่
พี่น้องแฟนมวย
มาตามกันต่อครับในยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับคู่เปิดหัวศึกมวยไทยพันธมิตรบอกบวกโซอาชีพครับ
ก็ หมดสี่ยกเนี่ยอยู่แดงเจ็ดสี่นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไหลมาเสมอเงินแล้วครับนี่ครับยกห้าราคาเสมอเงินครับเสมอเงินครับ
แดงลูกนิมิตหนุ่มบางก็ดีครับน้ำเงินเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับติดตามเกมในยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับ
ก็ดูจากตรงนี้นะครับแล้วก็ไปลุ้นกันครับแฟนมวยมองใครชนะอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยครับมองใครชนะในคู่นี้นะครับก็ช่วยๆกันครับดูไปด้วยกันไปเวทีถ่ายมาฝากครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
ขวาไปซ้ายมา โอ้โห เหนือคำบรรยาย อ่า ยังไงดีครับยังไงดี หลุดขึ้นขวาแข้งขวา เอาละครับปู่หรือจ่าผู้กำกับหรือท่านรองครับคุณพิเชษ
นั่นแหละครับ ใครจะเป็นผู้กำกับหรือเป็นท่านรองครับ บนเวทีนั้นเกมนั้นมันบีบครับ บีบหัวใจทั้งคู่นะครับ ลูกนิมิตเองก็ไม่กล้าเดินเหมือนกันครับ เด่นพยัคฆ์ก็รอจังหวะ
ไม่เดินแต่ก็ไม่ถอยครับ
อ่า
ไม่เดินแต่ก็ไม่ถอยนะครับ เอาละครับยืนขู่เอาไว้ ออกได้ออกครับออกได้ออกครับ แม่มีโอกาสเป็นไปได้ทุกทางครับแบบนี้ รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ
เกมดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับวัดกันดอกสุดท้ายนะครับใครจะได้ไปดูครับ ใครพลาดดอกสุดท้ายนี่ถึงกับแพ้เลยทีเดียวครับคุณเทพ
นั่นแหละครับทำให้นักมวยนั้นก็ค่อนข้างจะ เครียดอยู่ไม่น้อยนะครับ
พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายต่างมั่นอกมั่นใจครับบอกไม่ต้องเข้าครับ นักมวยก็ต้องฟังพี่เลี้ยงครับตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ
น่าเสียดายแบบนี้ครับสถานการณ์มันกดดันนะครับ โอ้
เกมนั้นพลิกเลยนะครับ
แม่
ที่ทาง
ดูแล้วมีโอกาสเป็นไปได้สามหน้าเลยครับแบบนี้ถ้าไม่ออกอาวุธเลยนะครับต้องยอมรับนะครับแฟนมวยต้องช้ำใจนะครับกรรมการเตือนนะครับ
อ้าวกรรมการ อนุวงศ์สามนะครับ
เชิญลงได้ครับไม่ออกอาวุธเตือนหนึ่งเตือนสองเตือนสามมีสิทธิ์เบรกเกมได้ครับ
ดูครับ ในช่วงของท้ายเกมโอ้
น่าเสียดาย
เปิดคู่แรกนี่ก็กดดันนะครับ แฟนที่ร่วมลุ้นกันครับศึกมวยไทยห้ายกศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสองสละชีพครับวันนี้ ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับเดี๋ยวดูการตัดสินนะครับกรรมการทั้งสามท่าน ธนากรขันทองเกรียงไกรน้อยเกิดและอนุชาลาภบ้านของปู่ครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่มุมน้ำเงินนะครับ เพชรสีทองนะครับพร้อมกับทีมงานบอกไม่ต้องเข้า ฝ่ายแดงครับบิ๊กมวยตู้บอกไม่ต้องเข้าเหมือนกันครับ ก็เลยทำให้มวยคู่นี้ยกสุดท้าย ไม่ค่อยออกอาวุธกันสักเท่าไหร่นะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับ ทั้งหลายทั้งปวง ต่างเป็นหน้าที่ของกรรมการให้คะแนนด้านล่างทั้งสามท่านครับคุณเป็นยิ่งครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ คู่แรกของศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสอสละชีพครับ เดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมคะแนนครับ
กรรมการอนุวงศ์สังทองครับรับใบแรกจากธนากรขันทองไปที่เกรียงไกรน้อยเกิดและอนุชาลาภบ้านของปู่ครับทางไหนครับ เสมอครับโอ้โห เปิดคู่แรกครับ
ก็จบด้วยเสมอกันไปครับคู่นี้ครับ
ไปกันแบบ
ลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีกับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับ
พลาดเหมือนกันครับเก่งทั้งคู่ครับคุณพิเชษ
นั่นแหละครับ
สุดท้ายก็ออกมาเสมอนะครับจริงๆผมมองว่าชูใครก็ได้เถอะนะสำหรับใครที่เล่นใครที่อะไรผมว่าก็อยากจะให้ชูสักฝั่งหนึ่งเพราะว่าราคามันก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าพอเกมมาเป็นแบบนี้ก็กรรมการไม่กล้าชูผมมองว่าเขาไม่กล้าที่จะออกให้ใครชนะนะครับเรทราคาเนี่ยลูกนิมิตต่อหมดยกลูกนิมิตต่อประมาณสัก ห้าสาม ได้ครับ อย่าลืมนะครับมองใครชนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปครับไปเวทีถ่ายมาฝากแล้วก็บรรยากาศเต็มๆครับ